ก็ได้
ร้อยเมตรนี่ไกลนะเว้ย
นี่มา
Aero City Metro.
Airport
Line. Aero City Metro line, uh, Shivaji Stadium.
This
No, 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 no. After Shivaji Stadium.
อ่า
อ่าโอเค
yeah
อ่า อ่า
So per person, per person one fifty rupees.
อ่ะ
Shivaji Stadium, direct Aero City Metro. Per person fifty rupees.
One person
ไม่เข้าใจ
Direct
not not all not คนละยี่ห้าละไม่ไม่ใช่ทั้งหมดละ
Okay.
ก็ได้ละไปอ่ะ
Okay.
โอเคไปละห้าก็ยี่ห้า
ก็สิบสองบาท
อ่า
ก็สองร้อยรูปี
คนละ
ใช่ไหมสี่คนก็สองร้อยรูปี
ใช่ใช่ใช่
แปดสิบกว่าบาทคนละยี่สิบบาท
ไหนบ้าง
คนละยี่ยี่สิบสองบาท
ห้าสิบห้าสิบรูปี
เออนั่นแหละห้าสิบรูปีประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทห้าสิบยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์
โอเค
เออ
ก็ยังดีกว่าร้อนๆ
เออแล้วถ้าเอา rate ใหม่ยิ่งถูกลงไปอีก
เออ
เมื่อกี้ให้ได้แปดสิบห้าเนี่ย
แปดสิบห้าเมื่อกี้
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกให้เขา
ให้เขาเถอะอ่าอ่า
เรายังเราได้อยู่
ก็ดีนะหล่นลงมา
ตัวนี้โอเคไหมเออระวังโดนอะไรทิ่มแทง
ไอ้เฮียไม่ถ่ายอย่างเงี้ย
นี่ไง
เหนื่อยมากมาก นี่ถ้าเราเดินมานี่จะยังไงเนี่ย Thailand
Yeah.
Thailand. All the best to your country.
You have been Have you been Thailand?
Indian.
Have you been Thailand?
Okay.
<laughs> เอออ่ะ
Auto direct Aero City.
No no no
Direct no.
Metro Metro
No ได้เลยก็
Okay, okay. Aero City Metro.
เวลา มันจะชอบมีช้อยงอกออกมา
เออ I can't imagine about the price <laughs> if direct. โอ้สาวเดลี สาวสมัยใหม่
โอ้ได้ตั้งแปดสิบห้าเหรอเมื่อกี้เนี่ย
มันก็ไกลอยู่นะ ถ้าเดินอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
ได้ดิ
เออไกลอยู่นะถ้าเดิน
นี่ไง subway
แต่เนี่ยมันเป็นแหล่งร้าน
นี่ไง subway
อ่าอ่าอ่า
เป็นแหล่งร้านไอ้นี่เลยนะ
อ่า
ขายของแบรนด์เนม
ใช่เราลงได้ไหม
ใช่ใช่มันเจริญอ่ะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยว รอรอก่อนก็ได้
India super.
ซุปเปอร์
Super uh, traffic.
Mister Modi.
Yeah.
เนี่ยมีมีทุกยี่ห้อเลย
Your Prime Minister?
F and N อะไร
Your Prime Minister?
Prime Minister
Your President?
Your president
อ่า
My
อ่า
ตู่อ่ะลุงตู่อ่ะ
President
ลุงตู่อ่
Roto.
ประยุทธ์
าลุงตู่
ประยุทธ์จันทร์
ประยุทธ์
Prayut.
โอชา
Acha, Prayut Nosa.
อ่า
Yeah, ประยุทธ์จันทร์โอชา
Okay. My Prime Minister, Mister Modi.
อ่า
อ๋อ Modi อ่า
มิสเตอร์โมดี
Mister Modi, yes, we know.
อ๋อเล่นการเมืองนะนี่
On
อืม
นี่นี่นี่คุยการเมืองนะ
the FIFA website. That's it.
Okay. Thank you very much. Okay, for next time.
Okay, okay, okay.
Next time, see you. Yeah.